เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla นะครับ ปี สองพันแปด ขายกันถูกๆไปเลย ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้สุดคุ้มครับ รถปี สองพันแปด ขายแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาท รูปลักษณ์สวยงาม เกียร์ธรรมดาครับ เครื่องดี สาม แซด เครื่องดีเดินทางไกลได้สบาย เล่มเอกสารชุดโอนครบครบ ขายถูกๆ ห้าหมื่นสามพัน บาทครับ สีสันยังสวยตามนี้เลยนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ภายในหุ้มหนังครับอย่างสวย ฟูๆครับ ไม่ขาดไม่ยุบไม่โทรม เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ช่องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับกันก่อนได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ด้วยนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะ เป็นรถบ้านก็แสนกว่าเกือบสองแสนครับ ไม่ได้ราคานี้แน่นอน แต่ ห้าหมื่นสามพัน บาทนี่ก็เอาไปขี่กันรอๆได้ครับ ไม่มีปัญหา สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ